สีเหลือง พอพูดถึงสีนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นสีที่แสลงกับผมมากที่สุดแล้วแหละครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้ไปเจอกับคู่หูหักในกันมาแล้วใช่ไหมล่ะครับ และพวกมันทั้งคู่เนี่ยก็ตัวสีเหลืองซะด้วย และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ พอคลิปก่อนหน้า ผมก็ดันไปอยู่ในห้องเหลืองๆอีก นั่นแหละครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงคิดว่าสีเหลืองเนี่ยน่าจะแสลงกับผมมากๆเลย และถ้าหากทุกคนเห็นหน้าปกคลิปนี้ก็จะรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่า นี่คือ Animatronic ตัวเหลืองตัวใหม่ และมันไม่ได้มาแค่หนึ่งตัว มันมาเป็นคู่หูตัวสีเหลืองคู่ใหม่นั่นเอง ดังนั้นเราไปรู้จักกับคู่หูตัวเหลืองคู่ใหม่จากเกม Five Nights at Fang Pizza and Theater และนี่ก็คือเวอร์ชัน demo ครับ เกมนี้นะครับพัฒนาโดยมาริบัน ซึ่งเธอเนี่ยก็กำลังทำ Five Nights at Fang Series อยู่ และนี่ก็คืออีกซีรีส์หนึ่งที่ผมจับตามองและให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยแหละครับ เมื่อ หก ปีก่อนหน้านี้นะครับ เธอก็เคยทำเกมที่ชื่อว่า Five Nights at Fang และนั่นคือภาค Legacy ครับ ซึ่งผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมสนใจเกมนี้มากเลย เนื่องจากนี่จะคืออีกหนึ่ง Fan-Game ที่เปิดจักรวาลของ Fnaf Fan Game หน้าใหม่นั่นเอง แล้วก็ต้องสวัสดีเหล่าคนน่ารักทุกคนนะครับ ผม เอิ่มนะครับ มาดูกันครับว่าเจ้าคู่หูตัวเหลืองคู่ใหม่นี้เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่แสลงกับผมไหม แต่ก่อนที่จะไป นี่คือ fan art ของคุณชาบู ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Slendy Tubby ภาคที่ศูนย์นั่นเอง แล้วทำไมหน้าผมมันเป็นแบบนั้นล่ะครับ แบบ อื้อหือ ขอบคุณคุณชาบูสำหรับ fan art ด้วยนะครับ ว้าว ขอบคุณ สี่สิบ บาทจากคุณชาลอตอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำมะนาวอีกแก้วด้วยนะ มันช่วยผมได้มากจริงๆเลย ขอบคุณสำหรับ หกสิบเก้า บาทจากคุณเลิฟแป๊บซี่ด้วยนะครับ คือว่าผมก็หวังว่าคอผมจะไม่เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็กรี๊ดโดยไม่รู้ตัวจริงๆ ดังนั้นก็นั่นแหละครับ รับกรรมไป และท่านสุดท้าย ขอบคุณ หนึ่งร้อย บาทจากคุณ The Murder ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับค่ายาอมและค่ายาแก้ไอนะครับ มันช่วยผมได้มากจริงๆเลยล่ะ ต้องขอบคุณทั้ง สาม ท่านด้วยนะครับ ที่ donate ให้กับผม ผมรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างมากเลยล่ะ และถ้าหากท่านที่กำลังอยากจะ support ผมบ้าง แล้วก็มันก็มีวิธีง่ายๆเหมือนกันนะครับ และมันทำได้แบบฟรีๆด้วย นั่นคือการกดไลค์ครับ กดไลค์กันคนละคลิกเนี่ย ก็ช่วยทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปแล้วล่ะครับ อย่าบอกนะมี cutscene ด้วย เออเฮ้ย หมีม่วง <laughs> หมีม่วงหมาเหลือง เอ่อ วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ เป็นวันจันทร์ด้วยนะ เอาละ อุ๊ย หันหลังได้ด้วย
Uh, hello? Hello, hello? Oh, uh, hey there. Uh, my name's Colin. I'll be here over the night shift to keep you company. Uh, welcome to Fang's Pizza and Theater, our newest and most esteemed employee. We're absolutely thrilled to have you on board. Uh, you've taken on the night shift security role, which means it's your job to keep an eye on the establishment. And, of course, our newly upgraded Fang, Faye, Melody, and Nubs animatronics. Uh, they look better, move better, and supposedly act better than ever before. Uh, this upgrade was a huge investment for us, and we're incredibly proud of how far we've come, uh, especially considering that the old models, uh, well, let's just say they looked and smelled terrible. <laughs> uh, yeah, no, those things were just falling apart. Uh, we're having them be sent off to be safely destroyed, so hopefully you won't have to worry about them anymore. Um, now, that being said, uh, we're kind of struggling to keep the doors open. Uh, competition is brutal, and other places with the same gimmick as ours are making things really rough for us. Uh, we're barely scraping by, and every little bit of help counts. So believe me when I say that we truly appreciate you being here. But either way, let's get back on track. Uh, your main responsibility is to monitor the premises and watch for any unwelcome visitors, whether they're criminals, mischievous teens, or a mix of both. Now, let's go over the basics. Our animatronics are designed to move around at night to prevent mechanical lockups and system malfunctions, an essential part of their programming. So if you see them roaming, do not panic. That's exactly how they're meant to function. Now, that being said, I want to assure you, you're in no real danger. Uh, Fang and friends were created to bring joy and entertainment to our guests. <laughs> Unless you got a fear of robots. <laughs> I'm not a big fan of them myself. Uh, emotionless stare, uh, robotic movement. Uh, Fang stared at me once. Oh, man. It's purely coincidental, of course, but uh, still. Uh, they haven't done anything aside from their usual singing and performing, but uh, yeah, it gets unsettling sometimes. It just gives me the creeps. Uh, but hey, let's focus on what really matters. Uh, the company policy dictates that night guards are equipped with a laptop with a security program and a very powerful flashlight. And this isn't just any flashlight. If you hold down the button, it charges up and releases a blinding burst of light, strong enough to stun intruders. Uh, oddly enough, it also causes the animatronics to glitch out and reset to their default stage positions. Just make sure to point it at them directly and Off they go. Yeah, we're not exactly sure why that happens. Uh, it's definitely not intentional, but hey, if it, uh, if it keeps those buckets of bolts from wandering in your security office, I really wouldn't question it. Um, but just a heads up, though, uh, every time you use the flashlight, uh, it drains the battery fast. So luckily, uh, there's a shelf behind you that should have some spare batteries, uh, if you look hard enough. Oh, uh, and, uh, one last thing. Uh, this place has a way of feeling different at night. Uh, you might hear noises, uh, see shadows where there shouldn't be any, or get the distinct feeling that someone's watching you, even when you know you're alone. Uh, it's probably just the old building settling, uh, or your mind is playing tricks on you. Uh, we can only hope, right? Um, but hey, uh, if anything really weird happens, just do your best to stay calm. Uh, so far, nothing bad has ever happened here, uh, or as far as I know, at least. Uh, anyway, uh, that's all for now. Uh, stay sharp and good luck. You're gonna need it.
ไอ้แฟรงค์มันหายไปแล้วครับ ผมมองไม่ออก โอ้อยู่นี่ ดังนั้นทางที่จะไปได้ก็จะมีสองทางคือซ้ายและขวา จะว่าไปตรงนี้มีปิงด้วยนะ โคตรเดือด ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะ ทีวีเนี่ยไม่ใช่ทีวี อ่า โซนี่นะครับ แต่เป็นทีวีโฟนี่ God damn it โอ้ มาแล้วจ้า อันนี้มา เอ้ย เดี๋ยว อ๋อ แค่เลื่อน ผมคิดว่าแม่งเดินตะกี้ อย่างหลอนน่ะ เดี๋ยวนะ เรากดวางสายได้ ไม่มีแบตเตอรี่ หมายถึงว่าไม่มีพลังงานของการใช้กล้อง แต่มีพลังงานของการใช้ไฟฉาย งั้นแปลว่าเกมนี้เนี่ยส่วนมากน่าจะใช้ไฟฉายในการรับมือ อุ้ย อันนี้ไม่ใช่แฟงนี่ เอล เอล เอาแบบนี้ไหม เจ้าตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ เฟนเหรอ คือแบบมันออกเสียงยังไงนะ เอ้ย เธอจะไม่ไปไหนจริงเหรอ คือฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ถ้าหากเธอเอ่ออยากจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าขออะไรหน่อยได้ไหมเอ่อช่วยทำให้ฉันรู้ทีว่าฉันจะต้องรับมือกับเธอยังไง เอ่อ หรือว่าเธอควรจะต้องมาอยู่ตรงหน้าห้องฉันก่อน แต่แบบนั้นมันอันตรายนะ ฉันไม่สามารถปิดประตูได้อะ ครั้งนี้ไม่รับสาย แป๊บหนึ่งนะก่อน อุ้ย ปูปูดเหรอ ปูปูด โอ้ มีปูปูด โอ้โห ตอนแรกหมีม่วง แต่ตอนนี้ยังกับชาโดว์เฟดดี้ ก็ชาโดว์เฟดดี้มันก็หมีม่วงเปล่าวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมทำอะไรแป๊บหนึ่ง โอ้ ผมชาร์จได้ อ่า โอเค โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องแล้ว ก็คือผมอาจจะต้องชาร์จใส่ตามัน ผมไม่รู้นะครับว่าในคืนแรกใครเดินบ้างนะ ตอนแรกอะผมคิดว่าไอ้ตัวแฟงอะมันเดิน ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะชื่อแฟงนะ คนหนึงเป็นผู้หญิง คนหนึงเป็นผู้ชาย เดี๋ยวมีใครอีกอะมีค้างคาวแล้วก็ อ๋อ ตี้ โอเค ไหนๆเราก็มีถ่านไฟฉายด้านหลังค่อนข้างเยอะละ ผมอยากลองดูนะครับ โอเคนะ โอเค ผมต้องกดทีเดียวแล้วกดค้างไปเลย
Hey, you.
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยหายไปสองหลอด โอเค เข้าใจละ ปิงนี่ไม่ถึงหนึ่งครับ บอกเลย ตอนนี้โคตรลื่น เร็ว อ่า อันนี้น่าจะค้างคาวนะ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นเลฟตี้นะครับ ยังไม่รู้ชื่อเลย <laughs> โอเค ทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่าเจ้าหมาเหลืองที่เป็นตัวผู้หญิงเนี่ย เขาจะมาอยู่ตรงนี้ แต่หมาเหลืองผู้ชายเรายังไม่รู้เลยว่ามันเดินหรือเปล่าในคืนนี้นะ เอาจริงภาพเกมนี้ก็ดูดีนะครับ ดูดีใช้ได้เลย โอ้ย มานี่แล้วเหรอ What? แล้วไปไหนอะ จากห้องนี้เสร็จแล้วไปไหนอะ ตลอดเลย พอหายจากห้องนี้ผมไม่เห็นเลย What? โอเค เกือบละ ตะกี้สะดุ้ง <laughs> เกือบละ บ้าเอ้ย อันนี้กลับไปไหม กลับไปอยู่ที่เดิมไหม กลับไปอยู่ที่เดิมครับ ผมว่าผมน่าจะรู้สึกอันตรายกับกล้องที่มันหันช้าแบบนี้มากๆเลย ผมว่าจะไม่มีตัวอื่นเดินนะ ตีห้าครึ่งแล้วเนี่ย เกือบแล้วครับตะกี้ถ้าหากผมไม่คิดที่จะมาเปิดไฟหน้าห้องดูนะ เจอนางอีกแน่นอนเลย เดี๋ยวนะ อันนี้หายคู่เหรอ ชิบหายหายคู่ครับ หายคู่ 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 เวแล้ว โอ้ย พอดิบพอดี วันจันทร์ผ่านไป โว้ว อันนี้คือเรากลับมาบ้านใช่ไหมเนี่ย กดปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บได้ไหมอ่า ได้สองที่ครับเกมดีแล้วล่ะ แต่พัดลมนี้ก็คงไม่ขาดนะ มีคุกกี้ด้วย โอเค อุ้ย Find the boss ไปหาบอสอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนี้ตัวเราเหรอ เอ๊ะ แล้ว แล้ว แล้วเรา เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราคือใครอ่ะ เอ๊ะ คือตรงนี้ผมจำได้ ตรงนี้ก็คือห้องของเรานั่นแหละ อันนี้เราตัวแบบฟ้าๆนะ ครั้งนี้เราได้ อุ้ย เราได้เดินทัวร์ร้านแบบ เออ แบบไม่ต้องมองผ่านกล้องนะครับ อ่า นี่ไง เราจะได้รู้มากขึ้นด้วย โอ้ What? มี เอ็น พี ซี เดินด้วยอ่า แม่หนูน้อย ที่จะบอกว่าร้านปิดแล้วน่ะ อันนี้ห้องน้ำใช่ไหม ห้องน้ำที่เป็นห้องสี่เหลี่ยมเฉยๆฮะ <laughs> ไม่ได้วาง prop อะไรเอาไว้ เอานะ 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 เกมจะเป็นแค่ demo อยู่ เป็นห้อง Security Guard ที่ไม่ Security เลย หรือจริงๆแล้วห้อง Security Guard ที่มันแปลกนั่นคือของ Fnaf กันนะ เพราะว่ามันมีประตูเหล็กอะในชีวิตจริงห้อง Security Guard มันไม่มีประตูเหล็กอะไรแบบนั้นนะน่ะเหมือนมันจะมีห้อง Part and Service อยู่ตรงนี้ป่ะ เข้าไม่ได้ครับ เราไปหาบอส อันนี้คือบอสเราเหรอ แฟนหรือว่าฟา โอเค ไอ้ตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ผมงงเลยครับว่ามันเขียนว่าแฟนหรือว่าฟานะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกับตัว R และตัว N แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมน่าจะมองตัวผิดไปนั่นคือตัวกลาง มันไม่ใช่ตัว A แต่มันเป็นตัว U นั่นคือว่าฟันนั่นแหละครับ คือหนูน้อยคนนี้จะบอกว่าเธอเนี่ยช่างมีความสุขในการสำรวจมากๆเลย หนูได้สำรวจที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยล่ะ เพราะว่าแม่ของหนูทำงานอยู่ที่นี่ อ่า และคุณเป็นนักสำรวจเหมือนกันหรือเปล่าคะ คุณน่าจะลองสำรวจดูบ้างนะ บางทีคุณอาจจะหาอะไรที่มันดีๆเจอนะ อ๋อ น้องหนูกำลังสำรวจอยู่เลยจ้า พี่ขอสังเกตดูพวกนี้หน่อยนะ มันคือเลฟตี้ที่ผิวสีม่วงเหรอ อย่าบอกนะ บอสก็คือคนนี้ เนี่ย เราเจอแค่นี้แหละ อ่ะ มา ขยะในถังขยะนะมันเต็มไปหมดแล้วล่ะ เอาพวกมันไปทิ้งหน่อยได้ไหม โอเค อันนี้คือบอสใช่ไหม แหม นั่งชิลเลยนะบอส เดี๋ยวนะ ผมเหมือนสังเกตเห็นอะไรสักอย่าง มันมีกล่องของขวัญอยู่ข้างๆ ซึ่งอยู่ในออฟฟิศของเรา คงจะไม่ใช่อย่างที่ผมคิดหรอกมั้ง มันคงจะไม่มีตัวอะไรที่คล้ายกับพับปี้หรอก จริงไหม ห้าแล้วครับ ยังมีตรงไหนอีกไหม ห้องนี้ ไม่มี อ๋อ อยู่ตรงนี้ <laughs> แม่งเอ้ย โอเค เอาบอสมา ขอบคุณมากนะจ๊ะ Good job อ่ะ ฮะ แค่นี้เหรอ What? ว้าว มีเสียงคนเดินฮะ ผมไม่รู้นะครับว่าที่เราเห็นตะกี้เราเป็นเด็กหรือเปล่าหรือเป็นใครนะ คือตอนนี้มันก็ยังเป็น demo เนาะเราก็ยังไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง มาแล้วครับ คืนที่สองนะครับวันที่สองเมษาวู้เอาละครับแล้วก่อนที่เราจะไปต่อในคืนสุดท้ายกันนะครับผมเนี่ยอยากจะขอขอบคุณเหล่า member สุดน่ารักของช่อง Mr.Umm ก่อนนะครับแม้จะไม่ให้ขอบคุณได้ยังไงล่ะครับก็พวกเขาคือเหล่า supporter ที่ support ช่องนี้ยังไงล่ะผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มีชื่อขึ้นอยู่บนนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งใจจากการ support ของพวกคุณจริงๆและถ้าหากท่านใดสนใจจะมาเป็น supporter ของผมแล้วก็ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับนอกจากจะเป็น supporter ให้ผมแล้วเนี่ยคุณจะได้ดูคลิปของผมเร็วขึ้นนะครับมีเซิร์ฟเวอร์ Discord ที่สามารถทำให้เราได้คุยกันง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับและแน่นอนครับว่ามีชื่อเป็นเครดิตขึ้นขอบคุณทุกคลิปแบบนี้อีกด้วยนะครับถ้าหากสนใจแล้วก็ผมก็ฝาก Membership ของช่องนี้ไว้ด้วยนะผมกำลังคิดอยู่ว่าทำไมผมไม่เอาเกมนี้มาเล่นแทนที่จะเป็นเกม Those Night at Fredbear วะในตอนนั้น
Hey there, buddy.
ขำตัวเองจริงๆ
I hope your first night wasn't too dull. <laughs> Oh, man. This really does take me back to my first night here about a year ago. Now, let me tell you, nothing ever happened. For me, it was so boring, I nearly fell asleep on the job.
มี ซะด้วย
Man, after a while, I just couldn't take it anymore, and I switched over to day shift. I mean, at least then I actually had stuff to do. Now management has me checking in on new night shift employees, you know, just to keep them company during their first week. So, lucky you, I guess, right? Uh, but another thing about the day shift is I get to talk to other staff members. Well, in person, of course. And guess what? Turns out we're currently on the hunt for a new owner, as the current one isn't really interested and wants to sell it off, I guess. It seems like he's just not that interested in the company anymore. Uh, we don't know the full story. Uh, anyways, there's something I wanted to bring up.
ไวมาก
Uh, it's kind of stupid, really, but today the animatronics have been acting a little off.
ไปสอง แล้ว
Uh, nothing too crazy, at least I hope, but it wouldn't hurt to keep an eye on them, uh, just in case.
เฮ้ยเดี๋ยว
Uh, I know I mentioned yesterday that I have a bit of a fear of those things, but they just seem to stare. Uh, not like Fang that one time I told you about, but it was more intentional. Uh, oh, uh, speaking of Fang, uh, you'll definitely want to be careful with him.
โอ้ยอยู่นี่
You know, Fang, the star of the show, uh, he's a playful one. Uh, but the real problem?
หมายความว่าไงขี้เล่น
He tends to explore a little too much. Uh, explores in going into the vents or into the office and just perform. Uh, the tech team's been scratching their heads over it for ages. Uh, the good news? The flashlight should deter him, as it did with his sister Faye.
อ๋อเฟย์จริงด้วย
Probably. Uh, but anyways, uh, you take care, all right? And I'll check in again soon. Try not to let the boredom or anything else get to you. Keep yourself occupied.
All right, good luck.
อ๋อ คือ คือแฟงมันอันนี้ครับ คือแฟงมันจะเดินไปทั่วเลย ผมไม่รู้ว่ามัน อาร์ เอ็น จี หรือเปล่านะ ตัวแฟงอะ เนี่ย ตะกี้มันไปจากตรงนี้แล้ว แล้วมันก็กลับมาตรงนี้ อ้าวชิบหายเฟไปอีกแล้ว โอ้ยสะดุ้งเลยจะเสียงดังทำไมเล่า หมดอดล้างตูด เร็ว หมดมันอดล้างตูด โอเค ถามว่าทำไมผมถึงพูดคำว่าหมดอดล้างตูดบ่อย คือจริงๆแล้วมันเป็นสำนวน มันไม่เชิงเรียกว่าสำนวนแหละ มันเป็นอะไรที่มันติดปากมาจากอันนี้มากเลยครับ อุ๊ย จะมาตรงนี้เหรอ โอ้ โอ้โห ด้านขวากูนี่ไง ผมกำลังจะบอกว่าไอ้หมดอดล้างตูดเนี่ยมันมาจากหนังเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ มันเป็นเรื่องที่ผมดูสมัยเด็ก แล้วมันเป็นคำพูดที่มันติดปากมาก อะไรที่พูดเกี่ยวกับอันนู้นหมด อันนี้หมดเนี่ย มันจะนึกถึงกับคำนี้แบบโดยเฉพาะเลยอ่ะ คือมัน คือมันคือคำที่พูดจริงๆแล้วคำจริงๆของมันนั่นคือ เจสี่น้ำหมด อดล้างตูด แต่ผมเอามาใช้กับทุกๆกิริยาเลยอ่ะ สเตมิน่าหมดอดล้างตูด หมดอะไรหมดกูก็อดล้างตูดทุกอันอ่ะ โทษทีครับ อาจจะพูดมากไปหน่อยครับ พอดี เอ่อ กบ กบความกลัว ความกลัว อยู่นี่ อยู่นี่คู่เลยครับ ตอนแรกอะผมคิดว่าเป็นแฟนกัน อ่า แต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แฟนกัน เป็น เอ่อ พี่น้องกัน น่าจะเป็นพี่น้องฝาแฝดนะ เพราะบาง บางคำตอนที่ผมฟังเนี่ย ผมก็ฟังไม่ทันนะครับ ยิ่งเกมไม่มีซับไตเติลเนี่ย ยิ่งฟังไม่ทันเลยนะครับ ก็ไม่รู้อ่ะ คือแบบไม่รู้ไม่กล้าแปล เพราะว่าไม่รู้ว่ากลัว กลัวมันจะพลาดนะครับ ประมาณนั้น แถมถ้าหากหุ่นมันเดินตอนที่โฟนกายกำลังพูดอยู่แล้วก็ โอ้โห ยิ่งสติแตกนะครับ คือผมเนี่ยไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดที่ว่า เอ่อ ฟังไปด้วยแล้วก็แปลไปด้วยได้นะครับ คืออย่างน้อยถ้าจะให้ผมแปลเนี่ย ผมขออย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือให้ผมเนี่ยได้อ่านซับไตเติลนะครับ แบบนั้นจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับผมมากๆเลยแหละครับ เพราะว่ามันจะแบบ มันจะได้มีความมั่นใจไงว่าเราเนี่ยจะแปลได้ถูกอะนะ ฟีนจะเดินเร็วกว่าแฟง มันสะกดเป็นแฟงนะครับ มันไม่ได้สะกดว่าแฟงนะ ถ้าแฟงมันต้อง F R A N K มานี่แล้วจ้ะ โอเค ตีสี่แล้ว หวังว่าพวกนายจะน่ารักกับฉันหน่อยนะ แล้วสองตัวนี้ไม่มีใครเดินเนาะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เด็ดดวง ผมคิดว่าอันที่ยากที่สุดคือเราต้องบริหารนี่ครับ บริหารไฟฉายของเรา เพราะว่าเอ่อตอนเนี้ยมันอาจจะดูเหมือนว่า มันโอเคนะ แต่เชื่อผมว่าในอนาคตถ้าหากมันมีสี่ตัวมาพร้อมกันเนี่ยถ่านไฟฉายมันจะไม่พอ แน่นอนครับในแบบแน่นอนสุดๆไปเลย อุ้ย หล่อเหมือนกันนะเราอะ แหม นายรู้จักฟ็อกซี่หรือเปล่าอะ เอ่อต้องพูดว่า คนคนนั้นเขาหล่อกว่านายเยอะเลยเขาเป็นโจรสลัดด้วยนะแถมมีอยู่แค่ตาเดียวอีกตาหนึ่งบอดโคตรเท่เลยขาข้างหนึ่งก็ขาดด้วยมือข้างหนึ่งก็ขาดเหมือนกันแต่เขาใส่ฮุกอันนี้ผมชมหรือว่าผมบูบี้ฟ็อกซี่วะเนี่ย โอ้ ฉันไม่เห็นเงานายได้ยังไง นายขี้โกงฉัน มาสักหนึ่งสิ จะว่าไป ไฟฉายอันนี้มันคือไฟฉายแสงอาทิตย์หรือเปล่าครับไอไฟฉายที่แม่งอ่าเห็นกันในพวก TikTok หรือว่าใน Shorts ที่แบบว่าเปิดทีนี่แม่งสว่างเลยอะไฟฉายรุ่นอะไรครับเนี่ยผมอยากจะ ขอมาหน่อยตะกี้จำได้ใช่ไหมที่ผมพูดถึงเอ่อคนที่ชื่อว่าฟ็อกซี่ที่คล้ายกับพวกนายคนนั้นแหละเขาไม่ชอบไฟฉายแบบเดียวกับพวกนายเลยถ้าหากเขาจะวิ่งเนี่ยผมต้องส่องไฟใส่หน้าพวกเขา ดังนั้นผมขอไฟพวกนี้หน่อยได้ไหมหรือว่าจริงๆแล้วใน Fnaf สอง เขาใช้ไฟฉายอันนี้กันนะฟ็อกซี่ถึงได้ กลัวไฟฉายของเรากัน แต่ที่นั่นน่ะถ่านไฟฉายมันน้อยดิดูดิไม่เหมือนตรงนี้เนี่ยหันไปยังเหลืออีกเบิ่มๆเลย เอาละครับเหลืออีกห้านาทีเท่านี้ก็เป็นการจบและเรียบร้อย มาสิ ฉันรอ โอเค โอเค ขอบคุณที่เล่น demo ของพวกเรานะ แฟงและก็เหล่าผองเพื่อนเนี่ยกำลังรอคุณอยู่ในอนาคตนะจ๊ะ เครดิตนะครับ อ่ะ อันนี้ผมขึ้นเครดิตไว้ให้พวกเขานะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Five Nights at Fang Pizza and Theater คือตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังเป็นแค่ demo อยู่อาจจะยังไม่มีอะไรมาก แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะมีลูกเล่นอีกเยอะเลยนะครับในอนาคต และผมเนี่ยจะเป็นคนที่ติดตามเกมนี้ด้วยเหมือนกัน พอพูดถึงเรื่องการติดตามเนี่ยผมก็รู้สึกเอะใจแล้วว่าภาค Legacy เนี่ยอาจจะเป็นภาคที่มีความเกี่ยวข้องกับภาคนี้ด้วยหรือเปล่า มันมีการพูดถึงหุ่น Animatronic โมเดลเก่า และก็ร้านเก่าอีกด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าภาค Legacy อาจจะมีเอี่ยวก็ได้ และถ้าหากภาค Legacy มันมีเอี่ยวเนี่ยทุกคนอยากจะให้ผมเล่นให้ดูกันหรือเปล่า ถ้าหากอยากดูเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับ และเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมสนใจมากเลย ถ้าหากตัวเต็มมาเนี่ยผมก็จะนำมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เอาละครับและนี่ก็ท้ายคลิปแล้วใครดูจนมาถึงตอนนี้เนี่ยผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะแม้กระทั่งเอาโทพวกคุณยังคอยฟังและดูผมอยู่ ผมเนี่ยซาบซึ้งจริงๆเลยแหละครับขอกอดหน่อยทีหนึ่งนะครับเอาละครับท้ายนี้เนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับมันกดได้แบบง่ายๆและฟรีๆเลยนะ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ให้หัวใจของผมเนี่ยมันได้ฟ่องฟูหน่อยนะครับ แล้วถ้าหากใครชอบ Fnaf Fan Game แบบนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป Fnaf Fan Game แบบนี้ในอนาคตนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย.